มันไม่ได้กลับบ้านถ้ากลับบ้าน
สวัสดีครับ วันนี้ช่อง The Gang Family on Tour ครอบครัวพาเที่ยวเราก็จะไปแคมปิ้งกันที่จุดกางเต็นท์นะครับ ที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติเจ็ดคตโป่งก้อนเส้านะครับ เดี๋ยวเราก็จะรีวิวเส้นทางทางไป ศูนย์ศึกษาธรรมชาติเจ็ดคตโป่งก้อนเส้ากันนะครับ คอยติดตามรับชมกันได้นะครับเพื่อนๆไปครับ ไปกันเลยครับเพื่อนๆ
นี่ผมไม่แก่เลยเลย
จุดกางเต็นท์เจ็ดคตโป่งก้อนเส้านะครับสวนป่าเจ็ดคตเจ็ดสน้อย
หน้าก็แก่แล้วนะ
แก่ไปนะ
<laughs> เดินขึ้นไปเหรอ
แบก แบก
น้องบาสเล่นน้ำตกเปล่า
เล่นน้ำตก
ว่ายน้ำเป็นไหม
เป็นเป็น
โกหกเปล่า
ไม่โกหก
นี่จะเป็นทางเข้าวัดป่าสว่างบุญไปน้ำตกบึงไม้ครับ แต่เราก็จะไป กางเต็นท์กันที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติเจ็ดคตโป่งก้อนเส้า ก็จะไปเส้นนี้เนี่ยทางลัด แต่ที่ฮิตๆกันนะ ที่เขามากางเต็นท์มาแคมปิ้งกันที่ก็มี แก่งลานรักนี่แหละ
แต่น้ำเป็นเบา มันแบบ ป้า แป
สวนสัตว์นี้ก็สวยนะติดเขาใกล้ๆบ้าน แต่คนกรุงเทพมากางเต็นท์มาแคมปิ้งมาเที่ยวมาพักผ่อนกันแถวนี้เยอะนะเนี่ย มาดูในกลุ่มแล้วอ่ะเห็นเขาเวลาเขาอันนั้นก็มาที่นี่ นี่นะครับป้ายด้านด้านขวามือนะครับ ทางแยกนี่ก็จะเป็นทางเข้าไปวัดป่าสว่างบุญนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า วัดเจดีย์ห้าร้อย อยู่ตำบลชะอม อำเภอ แก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ ริมแคมป์ริมน้ำแคมป์เนี่ยรีสอร์ทเยอะมากเลย
เฮ้ย
นี่นะอันนี้ทางโค้งครับเพื่อนๆ โค้งเนี่ยโค้งเนี่ยโค้งบึงไม้แล้วสะพานบึงไม้ถ้าตรงไปก็จะเข้าไปแก่งลานรัก จุดกลางเต็นท์แก่งลานรักเล่นน้ำตรงน้ำตกเนี่ย อย่างเงี้ยเนี่ย ตรงไปเลยอ่ะ เนี่ยเข้าไปโอ้กำลังทำทางเลย แสดงว่านักท่องเที่ยวมาเยอะเข้าลำบากนะเลยต้องเข้าอีกทางหนึ่งมั้ง เดี๋ยวดูน้ำที่สะพานมิตรภาพดิ ทำไมเขาต้องเรียกสะพานมิตรภาพไอ้นี่นะ
อืมไทยลาวเหรอ
ไทยลาวงงไหมบึงไม้
มี
อีกอีกฝั่งเป็นอีกฝั่งเป็นฝั่งลาวอีกฝั่งนี้เป็นฝั่งไทย
บะโก บะโก
นี่ไง
มีบะ โก
โอ้น้ำเยอะอยู่นะ
เอาเขื่อนแตกเหรอ
น้
เออนู่นน่ะนู่นน้ำน้ำไหล
น้ำแตก
น้ำสะอาดอยู่แล้วนะ
น้ำใสแล้วเล่นได้เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราออกมาเล่นดีกว่า พรุ่งนี้ออกสายๆหน่อย
แต่น้ำมันลึกกว่าไปเอาซูชิมาเปล่า
เอามาเตรียมมาแล้วกล่าวว่าเด็กเล่นน้ำอยู่แล้ว
ไม่อยากเล่นตรงเนี้ย
คนนักท่องเที่ยวไม่เยอะด้วยเนี่ย
ไม่อยากเล่นตรงเนี้ย
น้ำใสมากเลยฝนไม่ตกอ่ะไม่ตรงนี้ตื้นนะเนี่ย
เขาเนี่ยเข้ามาชอบมาช่วงบ่ายๆเย็นๆกัน
เนี่ยเห็นไหม
เรียนขึ้นตายเลย
ำคนก็มานั่งเหมือน
อืม
ขึ้นใจ
กันสองโต๊ะ
อืม
อย่างนี้เหมือนนั่งสั่งอาหารเนี่ย
เหรอ
มี
ไปเลยครับ
ยื
ต้อง
ขึ้นไปก็จะเป็นวัดบึงไม้ไง
มือ ไปข้ามฝั่งนู้นได้ใช่ไหม มันข้ามได้ใช่ปะ
ใช่
เนี่ย ลงได้
นี่ครับเป็นการรีวิวเส้นทาง
น้ำแม่น้ำได้
จาก
น่าลงแล้ว
แยกชะอมครับวัดป่าทองบุญเส้นวัดป่าทองบุญไป
มามานะค่ะ อันเด่น
ศูนย์ศึกษาธรรมชาติเจ็ดคตปกก้อนเส้า
โอ้ยที่นี่ไม่มีใครมา
อันนี้ก็จะถึงใกล้ถึงไอ้นี่ละที่ว่า
นี่เขา
นักท่องเที่ยวเขาขึ้นไปเที่ยวไอ้เนี่ย
เขา
ไปน้ำตกโป่งอีดกกันอะ มือนะฮะ ซ้ายมือก็จะเป็นจุดลงทะเบียนแล้วก็จะมีรถรางวิ่ง
อันนี้เขาก็
เนี่ยที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับอยู่ซ้ายมือนะฮะ
เที่ยว
ตรงนี้นะครับป้ายตรงนี้นะครับอยู่ซ้ายมือที่ว่าให้นักท่องเที่ยวนั่งรถ
อันตัว
น้ำตกโคอีดกอืม
รางเช็ค
โอ้โหนี่ฟักทองน่า
ดุ ดุ
ตรงนี้ก็มีสวนไผ่พันลำอยู่ขวามือไปจุดกลางเต็นท์เนี่ยเยอะเลย
ไปน้ำตก
รีสอร์ทเยอะมาก
ไปน้ำตก เออพูด มีตัง มี
เคยไหม
ตัง
เวลาเขาไปน้ำตกอะแล้ว
เลยไป
อืม
น้ำตกปิดแล้วอะเขายังแอบเล่นอยู่ไหม
ที่ไหน
นะ
พี่คนนั้นบอกว่าอะไรนะที่เราไปเล่นน้ำตกกันนะเขาบอกว่าเขาจะเปิดรีสอร์ทใช่ไหม
อืม
เต็นท์เงียบเลยนี่เดือนตุลากันเลย
เปิด
นี่เขาเปิดแล้วมั้ง
โอ้ยยังไปเปิด
รู้
มันการจะทำมามันต้องมี
โอ้
รู้นะ
โปรโมทต้องนู่นนี่นั่นเยอะแยะ
ใช่ต้องขอนู่นขอนี่อีกเนาะ ดูหมอกหมอกยอดเขาครับ
ไม่ใช่ว่า อยู่ๆแล้วจะเปิดได้เลย
อัน
ไม่จะเปิดได้ง่ายๆต้องมี
ตัง มีตัง
เราก็จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ
มีตัง
เข้าไปศูนย์ศึกษาอีกสิบห้ากิโลถึง
มีตัง
ติดโค้งตรงตรงไปก็จะไปน้ำตกโป่งอีดกได้
รถทำทาง
และแล้ว
อัง
มีรถติด
นี่เขาบอกให้
ที่ว่าจุดกลางเต็นท์มีเล่นน้ำอยู่ข้างข้างข้างหลังแคมปิ้งเลย ไปทางเส้นนี้เลย แถวนี้ปลูกผลไม้เยอะนะทุเรียนเต็มเลย ทุเรียนมะยงชิดมะปราง
เนี่ยแหละ
น้ำป่า
นี่รีวิวเส้นทางนะครับไปเจ็ดคตโป่งก้อนเส้า
เล่นน้ำได้ไหม
เราไม่ต้องอ้อมไปเส้นถนนใหญ่ไงเส้นมิตรภาพอะเราต้องวนไปทับกวางไปแก่งคอยอีกแล้ว
เขากวางอะไรอะ
มีน้ำตกเจ็ดคตด้วยแต่ต้องเดินเข้าไปอีก
เข้าไปมา
โอ้โห
อู้ดอกไม้
ทางสวยมาก
เออหาหน่อไม้ไปแกงดีกว่าแม่
ร่มรื่นมากครับเส้นเข้า
พี่บอยดูหน่อไม้นะเอาหน่อไม้ไปแกงไหม
อุทยาน <laughs> เจ็ดคตโป่งก้อนเส้าครับผมเส้นศึกษาธรรมชาติ
ไปหกกิโล
น้องแถวนี้มีหน่อไม้นะเนี่ยพ่อทำเป็นเล่น
ช้างป่าจะลงมาสิ
โอ้ยลงแป๊บเดียวไปตัดสักสองสามหน่อมาแกงเนี่ยโอ้โห
อ๋อ มันมีบ้านคนด้วยนะ ทางขึ้นเนินแล้วเนี่ย ข้างบนเป็นอะไรอ่ะเหมือนเป็นอิฐเหมือนเป็นนั่นเลย
เนี่ยนะแม่เนาะหน่อไม้ใกล้ๆข้างทางเองเนี่ย
โอ้มีอะไรด้วยเนี่ย มีบ้านพักด้วย
เอาเนี่ยเมื่อกี้มีบ้านคนหรือ
มีหมา
ไม่รู้นะมีทางขึ้นนะ
มีรถจอดอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะเต็มเลยเขาทำอะไรกันนะ
หมาวิ่งมา
รถเก่าเปล่า
รถเก่าจอดนะ
โอ้ขึ้นเขาแล้วครับเพื่อนๆติดโคตรปอกกันเศร้าครับ
หมาตามมา
หน่อไม้ไปแกงเออ
เนินฟาง
หาเล่นยงยะนางในป่าแกงด้วย
ป๊าป๊า
หืม
เห็นหมาเมื่อกี้ไหม มันวิ่งมา
เฮ้ยโอ้โหดูเขาดิ
อยากเป็นแม่
ยี่สิบห้าองศาแล้วครับพี่น้องตอนนี้อุณหภูมิ อ่าเริ่มครึ้ม
มา
เย็นไหมล่ะ
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
อีกไหนก็มา
อ่าบ้านทับกวาง
โอ้ยยังจะมีหมู่บ้านอีกเนาะแม่เนาะ
มีร้านอาหาร
อ๋อเส้นนี้มันออกไป
ออกแก่งคอยถ้ำกวาง
อ๋อ
ไปครับเพื่อนๆนี่ฮะ
เพราะว่าอยู่
เจอกล้วยงอมซื้อไปห่อข้าวต้มเนาะสอนเนาะ
นี่จุดเขา
อืม
ใบตองก็ไปตัดหลังบ้านเจ๊เด็ก แต่อันนี้ใช่แน่นอนเว้ย
อุ้ยสูงนะเนี่ย
ยินดีต้อนรับโป่งบ้านเจ้า
หมูกระทะ
วัวขอบชน นี่ไงมีนี่จุดถ่ายรูป
ป๊าป๊าเลี้ยวทางนี้ถูกแล้วเขาบอกว่ามันมีป้ายยินดีต้อนรับโป่งบ้านเจ้า
ใช่ไหมแต่เมื่อกี้ไม่มีป้ายมองมาเนาะมีป้ายมาฝั่งนี้ฝั่งนี้
ใช่ ป๊าป๊าไม่เห็นสิมันมา
ฝั่งนี้ไปแก่งคอยอะ
แบบนู้นอ่ะ
ข้างหน้าข้างในยังมีบ้านคนเลย
ก็มันหันไปทางเอกคอย สวัสดีครับ
โหเวลาจะไปตลาดทีนี่คือแบบหายากเลยเนาะ
สวัสดีครับ
ส่วนมากเขาซื้อมาไว้แต่ว่าน่าจะมีร้านค้าแถวนี้แหละ
หน้าเรียก